สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมครับผม
เย้
เที่ยงวันนี้เรากินอาหารญี่ปุ่นครับ ร้านที่เราอยู่นี้ชื่อว่า Den Kushi Flori ร้านนี้ต้องให้ไออธิบายดีกว่า มันมีที่มาที่ไปมีความเป็นมายังไง
โอเค จริงๆร้านนี้มันก็เป็นร้านที่มีอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นอันที่เอางี้ก่อน มันเป็นร้านที่เอาสองร้านมารวมกัน เหมือนกับ collab กัน
อืม อืม
ก็คือร้านหนึ่งชื่อว่า Den ร้านหนึ่งชื่อ Florilège Den ขายอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ Florilège ขายอาหารฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นฝรั่งเศสแบบ contemporary หน่อย ใช้วัตถุดิบญี่ปุ่นมาทำอะไรเงี้ย ก็เลยเอาสองร้านนี้มาร่วมกัน
แล้วทั้งสองร้านนี้คือสรรพคุณเป็นยังไง
ถ้าเอาตั้งแต่มิชลินก็คือทั้งสองร้านได้สองดาว
มิชลิน 2ดาว
แล้วก็หนึ่งดาวเขียว ทั้งคู่เหมือนกัน
เป็นโปรเจกต์ collab พิเศษแต่มาเกิดขึ้นที่เมืองไทย
ใช่ ครับ
แอบดูสกอร์ดีกว่า
มันจะสกอร์เท่าไหร่ใช่ไหม
แอบดูสกอร์ Florilège Tabelog Silver 2023 4.28 อ๋อได้บรอนซ์มาตั้งแต่
สี่กว่าแน่
2017 แล้วก็
ๆใช่
2022 2023 ได้ Silver Den นี่ 4.31 ได้ Silver มาตั้งแต่ 2017 มีปีที่แล้ว 2022 ได้บรอนซ์อ๋อ
เอาอีกเกียรติคุณนึงไหม
เกียรติคุณหนึ่งคือ
World Asia Best ต้องดู
เหรอ
ที่หนึ่ง Den ที่สาม
จริงเหรอ
Florilège
จริงเหรอ
เออ
เอาจริงแค่ประวัติร้านก็
สุด
อลังการแล้ว
โอ้ยแล้วแต่ละร้านก็คือจองกันยากมาก
อลังการ
อืม
เออจะไปก็คือต้องจองเป็นข้ามเดือนอะไรประมาณเนี้ย
อืมคล้ายๆอย่างนั้น
อาหารที่เราจะกินวันนี้มันจะเป็นสไตล์คุชิคัตสึ
อืม
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชื่อของร้านด้วย
อ่า
อืม
คุชิคัตสึมันจะเป็นอาหารเสียบไม้แล้วเอาไปทอด
ทอดคล้ายๆเทมปุระแต่ว่าวิธีการทอดวิธีอะไรอย่างนี้คนละแบบกัน
อ่า ไม่เหมือนกันคนละแป้งกัน
ไม่เคยคิดนะว่าอาหารสไตล์นี้มันจะมาเป็นแบบ fine dining แบบนี้ได้
ไปเลย
อืม
เอายากิโทริยังมีเลย
จริงว่ะ
เออ
คนญี่ปุ่นนี่มันสุดยอดจริงนะอาหารชนิดเดียวกันอ่ะมีตั้งแต่สตรีทฟู้ดยัน
ใช่ เหมือน
อ่า
fine dining
อารมณ์เหมือนเอาหมูปิ้งมาทำเป็น
อ่า
fine
fine dining
ไก่ย่างนะเออ
dining อ่ะ เออ
คอร์สที่เราจะกินวันนี้เป็นคอร์สอะไรครับ
คอร์สดินเนอร์ก็จะเป็นราคา3,500 บาทบวกๆมี7คอร์ส แต่ว่าเขามีคอร์สกลางวันด้วยก็คือจะเหลือ2,800แต่เหลือ5คอร์ส
ตามนั้นครับก็เดี๋ยวเราไปรอดูว่าอาหารของที่นี่จะเป็นยังไง แล้วเมนูแรกก็มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วอันนี้คือทาโกะทาโก้ ทาโกะแปลว่าปลาหมึกยักษ์ทาโก้ก็คือ
ปลาหมึกทาโก้ เม็กซิกัน
อาหารเม็กซิกันหน้าตาดูเจ๋งมากเลยอะ
เจ๋งอะ
แล้วเขาใช้ฟักแมวด้วยนะ
เออ
แล้วก็มี green pepper น่าจะเป็น feel ฮาลาปิโยอะไรประมาณนี้ป่ะ
ประมาณนั้นแหละแล้วฟักแมวเขาบอกว่าไป marinate ในดาชิในอะไรเงี้ยวันหนึ่งสองวันน่ะ
มาใหม่เพื่อที่นี่โดยเฉพาะ
อืม
แป้งตอร์ติญ่าหอมมากเลย
อืม
รู้สึกเหมือนกินนาโชแต่เวอร์ชันนุ่มๆ
ซอสก็มีความแบบเต้าเจี้ยวหน่อยๆมิโซะนิด
ออกแนวหวานๆแต่ว่าเบาๆนะ
ๆอืมแล้วไอ้ตัวผักอะ รสชาติเต็มมากเลยไม่ได้โดดขึ้นมา balance
มันเจอแป้งก่อนแล้วเจอปลาหมึกแล้วก็เจอผักแล้ว
อืม อืม
มันเม็กซิกันด้วย แล้วมันก็เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วย
เออ
แล้วมันก็ฝรั่งฝรั่งหน่อยนึง
เออ
เออเจ๋งดี ผมรู้สึกมันแบบมันแบบรวมๆกันแล้วผมรู้สึกว่า texture มันดีด้วยมันนุ่มๆนะกรอบๆแล้วก็มีผักให้เคี้ยวนิดนึง แล้วก็อโรมาเยอะเลย
เอออโรมาเยอะ
เยอะมากๆ คือตอนดูยังรู้สึกว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอกินเข้าไปแล้วมันแบบ complex มากๆกลิ่นมันเยอะมากๆที่บอมบอกมันมีกลิ่นมัสตาร์ดด้วย มีกลิ่นดาชิด้วย มีกลิ่นแป้งข้าวโพดด้วย
แล้วถ้าเกิดไม่ได้จับความรู้สึกอะไรมากมาย มันก็จะแบบหอมๆกลมๆ
อร่อย
นวลๆไป
รสชาติโดยรวมมันอร่อยแต่ว่าถ้าเราจะค้นหามันอีกอะมันก็จะเห็นอะไรอีกหลายอย่างเลยข้างในเจ๋งดี
ดีเชฟกำลังตักใส่ถ้วยนะครับ นั่นคือซุป celeriac นะครับ แล้วก็จะกินคู่กับโกมะโทฟู ซึ่งเป็นเต้าหู้งานั่นเองครับ หน้าตาดูดีทีเดียวทุกคน celeriac หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆกับพืชตระกูลหัวเป็นหัวคล้ายๆหัวของผักชีลูกกลมๆ แล้วก็มีก้าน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 ขึ้นมานิดนึงใช้เหมือนตรง root เขาอะเหมือนเป็น root vegetable อะแต่กลิ่นมันจะแบบแรงๆหน่อยแต่ตอนนี้ทำมา blend มาแบบ
เป็นซุป
ซุปที่แบบหอมนวลไม่มีกลิ่นแหลมของ celeriac ออกมาเลยอะโมจิก็นุ่ม จริงๆมันคือเต้าหู้แหละ แต่ว่าทำออกมาให้ texture คล้ายๆกับโมจิออกหนึบๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นงาที่หอมมากๆเป็น texture ที่ไม่เคยกินเต้าหู้แบบ feel ประมาณเนี้ย
คือผมว่ากลิ่นงาเขาก็คิดมาได้ดีนะที่มันเข้ากับไอ้ซุปนี้ได้ด้วยมันไม่ทำให้งามันโดดขึ้นมามากเกินไปแต่ยังรู้สึกถึงงานะ
ถ้าเกิดเขาไม่ย่างมาด้วย texture มันจะดุยๆแต่พอเขาย่างมาแล้วมันหอมขึ้น แล้วกินคู่กับซุปนี่มันก็ทำให้แบบมัน blend ไปได้ดีอะแล้วมันเหมือนที่ไอซ์บอกเลย feel มันโคตรจะญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสเลย
กลิ่นมันญี่ปุ่นอ่ะแต่ feel ของอาหารเป็นฝรั่งเศสเป็นอาหารฝรั่งอ่ะเหมือนซุปฝรั่งอ่ะ ฝรั่งเศสจีก็ตามคอนเซ็ปต์ฝรั่งเศส ญี่ปุ่นไทย
เคส AirPods Mario
ซื้อมาจากเกาหลี
ซื้อมาจากเกาหลีอ่ะ
มิวซื้อให้
น่ารักอ่ะ เฮ้ย นัดกันปะเนี่ย
ตืดตืด
บรึบรึบรึนี่จานต่อไปของเราครับ มะเขือม่วงราดด้วยซอสยงไฮนะฮะ เป็นซอสญี่ปุ่น top มาด้วยข้าวคั่วกับมูสฟัวกรา
ซอสเหมือนไอ้นั่น
ไอ้ดังโกะ
เออซอสเดียวกัน
เฮ้ยแต่ไอ้มูสฟัวกรานี่อย่างดีเลย
ดีมากเลยเปลือกมะเขือม่วงนี่สร้างสรรค์มากเลยได้ texture อีกแบบนึงด้วย
ไอเดียโคตรดีอะ
ยากอยู่
ยากอยู่นะ
จานนี้ยากมาก
ยากอยู่นะ
มันลง texture ความแย่ไว้
นุ่มๆอ่ะ
ตัวนั้นก็เละๆฮะแล้วก็ครีมเละๆกลิ่นคาวๆแต่คือถ้าคนที่กินแล้วค้นหา มันจะเจอที่ผมพูดขึ้นมาทั้งหมดอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบcombination มันก็ดูสนุกอ่ะคุณกินตับห่านมาตลอดชีวิตอาจจะไม่เคยแบบนี้เจอแบบนี้มะเขือม่วงที่คุณกินกับของหลายๆอย่างบนโลกนี้ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ถามว่ามันกินได้มันกินได้ อร่อยไหมถ้าคนที่ชอบอาจจะอร่อยเลยแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบอาจจะกินยากหน่อย
คือพี่บูมเป็นคนชอบกินมะเขือม่วงไง
ผมก็ชอบ
แล้วมันแบบ texture นี้เขาย่างได้ดีมากเลยจริงๆเนี่ยมันจะยากที่ texture นี่แหละ นี่ครับผมมาแล้วทาโกชิมะวากิว เสิร์ฟแบบ roast beef เอาจริงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเปล่าวะที่เราได้กินวากิวแบบเนื้ออบ
มันไม่ค่อยมีใครทำไง
เออ คือปกติก็คือจะย่างเป็นยากินิกุหรือเป็นสเต็กหรือชาบู
มีอโรมาของความเป็นไทยมากเลยที่เขาใส่ลงมาข่าชัดมะกรูดชัด
อร่อยอ่ะ
ว่าดีนะ ดีมากเลยนะ
ไม่แล้วมันรู้สึกสบายสะอาด รู้สึกปะ รู้สึกแบบ
รู้สึกเหมือนอยู่ในสปา
กินแล้ว สุขภาพดีอ่ะ
รู้สึกเหมือนอยู่ในสปา
เห็นเขาเป็นซอสเผือกตั้งแต่แรกแล้ว อยากรู้มากว่ารสชาติเป็นไง ปกติไปกินพวกยากินิคุอะชอบกินเผือกอะไปต้มในน้ำสุกี้ยากิอะ
เออ
เป๊ะเลย มันเข้ากับเนื้อด้วย มันตัดกลิ่นคาวเนื้อถ้าเกิดคนแบบไม่ชอบกลิ่นเนื้อแรงๆมากตัวนี้ก็ช่วยให้มัน drop ลงได้ด้วย roast มาอย่างไอซ์บอกคือ sear ให้หอมเลย
นะ
แล้วก็อบแป๊บเดียว ให้มันมีกลิ่นอโรมาของเครื่องอบในหม้อเขาเมื่อกี้เนี่ย
แต่ข้างในยังมีความแบบความจุยส์ของเนื้ออยู่
อร่อยมะพร้าวก็ดีมะพร้าวก็นุ่มนุ่มนุ่มเลยอ่ะ
แน่ผมว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากกลิ่นเลย กลิ่นมันทำให้พี่รู้สึกว่ามันเบา aromatic อ่ะหอม เหมือนพี่เดินไปในสปาพี่รู้สึกว่า ผ่อนคลายแล้วตั้งแต่ยังไม่นวดเหยียบเข้าประตูสปาปุ๊บผ่อนคลายทันทีตั้งแต่ยังไม่นวดนั่นแหละความรู้สึกเดียวกันเลยคือตอนนี้มันแบบรู้สึกว่าเราสบายกินเข้าไปเนื้อหอม
สบาย
เหมือนเขา blend กลิ่นมาได้ดีเขา balance ความเบานี้ได้ดีแหละ เพราะถ้ามันเบาไปกว่านี้เนื้อมันจะไม่อร่อยตัวซอสมันยังมีความเข้มข้นมากแต่ถ้ามันเข้มไปกว่านี้มากๆมันก็จะทำให้เนื้อไม่เด่น
เมนูต่อไปครับ Classic Combination Truffle and Egg มันมาเป็นลักษณะเหมือนแบบ คล้ายๆเป็นไข่คล้ายๆไข่หวานซ้อนกันเป็นชั้นๆนะแต่ความพีคก็คือเขากินคู่กับหัวไชเท้าที่เอาไปแช่ vanilla oil
ที่ละออย
มันคือไข่หวาน
งง
ทรัฟเฟิล
แปลกมากเลยอ่ะ
คือไข่กับทรัฟเฟิลนี่มันแบบเป็น combination ที่เราใช้กันอยู่แล้วถูกไหมอย่างไข่ตุ๋นหลายๆที่ก็จะใส่ทรัฟเฟิลลงไป
ใช่
เพื่อให้มันเหมือนแบบอโรมามันไปทางเดียวกัน
จริงๆมันเป็นไข่กับเห็ดอะ มันไปด้วยกันได้อยู่แล้ว
พี่อุ้มรู้สึกว่าไอ้ไดกองเนี่ยมันมาเติม texture กรอบๆที่มันไม่มีในไอ้ไข่เนี่ยไข่มันจะนุ่มๆเลยแล้วก็มันมีรสอูมามินิด
อันนี้นุ่มๆ คืออันนี้มันจะรู้สึกเหมือนมันออกโทนแนวหวานๆอะกลิ่นมันก็หวานจากวานิลาด้วยจากไข่ด้วยแปลกๆดี
ๆพี่อุ้มชอบอ่ะ <laughs> มันสร้างสรรค์ดีอ่ะ
เขาตั้งใจทำเป็น mille-feuille ที่เขาพูดตอนเมื่อกี้เนี่ย มันคือแบบ mille-feuille จริงๆตามตำรับฝรั่งเศสแหละมันคือแป้งพาย3ชั้นกับครีมคัสตาร์ด2ชั้นต้องมีแค่นี้เลย
ซ้อนกัน ครีม
แค่นั้นจะเป็นคัสตาร์ดอะไรก็ได้แป้งพายอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เขาก็เหมือน adapt แนวของเขาว่าแบบมีไข่3ชั้น
แล้วก็ทรัฟเฟิลซ้อน
ทรัฟเฟิล 2ชั้น นี่รู้บอกว่าเรากลับมานั่งอยู่ในที่ที่แบบเราถ่ายคลิปแรกกันที่นี่นะ
ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่ร้านนี้มันเป็นร้านที่ตั้งอยู่ก่อนนี้ที่นี่เลยเผลอๆที่ตรงนี้ที่เรานั่งเนี่ยเป็นที่เดิมด้วย
เออ มุมเดิมด้วย
ซูชิอิจิ
ใช่
กินซ่าซูชิ
คลิปแรกเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้ว
ซูชิหัวละ12,000
จำได้ไหมที่กินอะไรไม่เป็นเลย
จำได้ดี
พี่บีมไหมพี่บีมนี่เล่าเลยไม่รู้เคยรู้เปล่าคือโอมากาเสะมื้อแรกๆในเมืองไทยของเรา
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
กินด้วยกัน
ครั้งแรกในเมืองไทยเลยดีกว่า
ใช่แล้วพี่บีมมันก็สั่งทุกอย่างเลยคอร์สหนึ่งวันนั้นน่าจะ 8,000 เลย
ใช่
แล้วปูตัวละ 7,000เลยแล้วจริงๆตัวหนึ่งอ่ะแบ่ง4คนก็ได้ไหมพี่บีมแม่งเอามาสอง
ตัวเดียวกินไม่พอหรอกแล้ว
ค่าปู 16,000
ไม่รู้ว่าพี่บีมรู้หรือเปล่าไงว่ามันคือปูขนน่ะ
ไม่รู้
แต่คือเหมือนแบบโทรคุยกันอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบว่ามีปูด้วยนะคะรับไหม
เอามาครับ
ไป2ตัวเรียบร้อย
คนละ14,000
เดินออกจากบ้านตัวปิวเลยแต่ถ้าไม่มีคลิปนั้นก็จะไม่มี
ใช่ไม่มี
กินข้าวกับบูมวันนี้นะฮะ
ไม่มีวันนี้
เมนูนี้เป็นข้าวอบเห็ดชิโรมัชรูมนะครับเป็นเห็ดจากฝรั่งเศสแล้วก็มาพร้อมกับหอยนางรมด้วยนะครับกลิ่นมันหอมมากเลยเขาใช้ปลาคัตสึโอะในการอบนะฮะ
กลิ่นดีดีเผ็ดมาก
อุ๊ย texture เห็ดมันพิเศษว่ะ
กรอบ
แล้วก็นุ่มในเวลาเดียวกัน
ฉ่ำๆกรอบๆนุ่ม
ฟูๆเบาๆแล้วก็คือให้เอาอันนี้จุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เผ็ดมากจิ้มน้อย
ตอนที่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มมันจะแบบ feel หอมๆรสชาติไม่เยอะ
คือมันก็มีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะวัตถุดิบฝรั่งเศสบ้างญี่ปุ่นบ้างไทยบ้าง
ไอตัวคัตสึโอะมันเป็นตัวลิงก์กันระหว่างหอยกับเห็ดปะชอบไหมครับตรงนี้
ชอบจริงๆมันกินง่ายมากๆเลยหอยนางรมเขาตัวอ้วนๆเลยแต่ว่าไม่คาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นทะเลที่แบบเป็นกลิ่นที่ไม่ดีอ่ะมันออกหวานๆนิดนึงด้วยแล้วก็ทำมาเป็นเหมือนเนยกระเทียมใส่พาสลีย์หอมๆเลยพอกินกับข้าวก็คือเหมือนมันให้ความมันๆเพิ่มขึ้น
ฟู สำหรับของหวานของเราวันนี้จริงๆเขามีให้เลือก2อย่างนะฮะทุกคนแต่ผมเอามาอย่างละครึ่งโมจิถั่วแดงไส้ครีมวานิลาและข้างล่างเป็นเมอแรงนะครับส่วนอันขวาเนี่ยจะเป็นพุดดิ้งคัสตาร์ดและข้างบนเป็นครีมมัทฉะนะจะกินอย่างเดียวก็ได้จะกิน2อย่างก็ได้คาราเมลพุดดิ้งมันเป็นแบบพุดดิ้งออกขมๆนิดนึง
จริงเลย
เฮ้ยแล้วมันพอมันกินคู่กับไอ้ครีมมัทฉะมันแปลกดีว่ะทุกคนมันไม่หวานมากอะแต่ texture มันดึงๆเฮ้ยโมจิมันเย็นว่ะตอนแรกนึกว่ามันจะแบบอุ่นๆเขาบอกว่าให้กัดคู่กันเลยนะแบบกินอันนี้คำนึงอันนี้คำนึง Frozen โมจิ
อร่อย
มึงอยากให้เขาไม่ต้องแช่เย็นคิดเหมือนกันไหม
เหมือนลืมละลายไปนิดนึง
ไม่แต่เขาตั้งใจไง
มันใช่เขาตั้งใจเป็นแบบนี้แหละ
แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ถั่วแดงอะมันเป็น flake
ใช่รู้สึกว่าถ้าแบบนิ่มๆข้างในเป็นครีมนะน่าจะดีมาก
สรุปไหม
ได้
เลือกได้แล้ว
ได้
ให้กุลตอบก่อนบ้างดีกว่ากุลไม่ค่อยได้ตอบก่อนเลยมาวันนี้ชอบอะไรมากสุดครับจานครับ
อันนึง
ดูเมนูก่อน
ถั่วแดงเต็มปากวันนี้แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าจะชอบอีกอันนึงมากกว่าตอนเห็นเมนูนะ แต่ว่าวันนี้เลือก root celery กับเต้าหู้
อ๋อโมจิเต้าหู้งาเหรอ
ใช่ตอนที่คำแรกที่ทำมาวางหน้าตามันดู
underrated สุด
ใช่มันดูแบบดูธรรมดามากๆ แต่ว่าพอกินซุปเข้าไปก็คือตัวซุปมีความหอม แล้วก็มี texture ที่ creamy กำลังดี ไม่ได้ข้นไปจนกินยาก แล้วก็กลิ่นไม่ได้แรงจนกินยากไปปกติคุณไม่ชอบกินขึ้นช่ายเลย แต่กลิ่นตัวนี้มันเป็น way ของขึ้นช่าย100%แต่เขา blend มาค่อนข้างดี มีรสหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อย เต้าหู้ที่ texture ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดอีก ออกหนึบๆ หอมๆ นวลๆ ไม่ได้แหลม แล้วก็ไม่ได้เละจนเกินไป รู้สึกว่ากินด้วยกันแล้วอร่อยกำลังดี
คุณอะ
ซุปเหมือนกัน
จริงไหมเนี่ย
ไม่คือจริงๆผมรู้สึกว่าตัวซุปตัวนี้ทำให้ดีอ่ะ
ยาก
มันทำยากน้ำซุปมันเป็นอะไรที่ต้อง take time แล้วมันดูเป็นของไม่มีคุณค่า แต่เขาก็ยังพยายามทำให้มันดีจริง ๆ ผมกินซุปไปคำแรกผมรู้เลยว่าต้องเป็นเมนูนี้ตั้งแต่เลือกอะรู้สึกว่ามันเรียบง่ายนะ แต่มันดูล้ำลึกอะในความรู้สึกผมวัตถุดิบไม่ได้มีอะไรแพงนะ
เออเออ
ไม่เอาผักอาจจะแพง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเหมือนมีเนื้อมีกุ้งมีปลาที่มันแบบชูวัตถุดิบอะมันคือแบบทุกอย่างมัน blend แล้วมันโอเค
เขาตอบลึกว่ะ บ้านนู้นเขาตอบลึก บ้านเราอ่ะ
เหมือนกันแน่นอน บ้านเรา
3 2 1เนื้อ เนื้ออยู่แล้ว
คืออโรมาของเนื้อคือมัน
ดีอ่ะ
คือมันดี
สปา
ไม่เคยเจอใช่มันสปาอย่างที่บอก
เหมือนกินอยู่เฮลแลนด์
กินอยู่รู้สึกแบบสดชื่นผ่อนคลาย ตอนแรกที่ชิมซอสอย่างเดียว อย่างที่บอกอะคือซอสมันเอ้ยงงว่ามันจะเสิร์ฟเข้ากับเนื้อเหรอวะอะไรเงี้ย แต่พอชิมเนื้อเอ้ยซึ่งเนื้อมันมีกลิ่นที่ขาดไปของซอส มันก็เลยแบบมา complement กันพอดีพอดี แล้วเนื้อคุณภาพดีมาก
แต่ประเด็นอะทั้งหมดทั้งมวลอะรู้สึกว่าร้านเนี้ยเป็นทุกเมนูเลยทุกจานเลยเขาทำเป็นแบบ feel เบาๆ
เรียบง่าย
สบาย
คือมันดูเหมือนจะทำไม่ยากนะแต่มันทำยาก
ทำยาก
ในแต่ละอันมันก็แฝงความสนุกไว้ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเราค้นหามันจะเจอ แต่ถ้าเรากินแบบคุยกันไปชนแก้วกันไปอาจจะไม่รู้สึก แล้วในมุมนี้เห็นป่ะมัน contrast ชัดเจนเลยมันขาวกับดำอ่ะอันนี้คือเลือกจากวัตถุดิบที่มันอร่อย แต่ผมเลือกจากวิธีการทำที่แม่งดูซับซ้อนแล้วแม่งดูแบบดูผมอาจจะทำไม่ได้แบบเขาอะในมุมของคนทำอาหารกับคนกินมันมองคนละมุม
ไม่เหมือนกัน
ใช่ผมรู้สึกว่าเนื้อเนี่ยเราหาเนื้อเนี้ยมาย่างได้ในมุมผม เราทำซอสสุกี้ยากิคล้ายๆแบบนี้ได้ แต่ว่าไอ้อันนั้นคือผมต้องคลำเยอะมากเลยอะกว่าจะทำมันได้จริงๆ แต่อันนี้อาจจะทำง่ายๆกว่าผมรู้สึกว่าอันนั้นมันซับซ้อนแล้วมันลึกมากกว่า
โอเค เอาด้วยราคาก่อน 3,500 กับอาหาร 7 คอร์ส วัตถุดิบ เอาจริงๆ ถ้าไม่นับเนื้อก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกพิสดารมาก แต่ก็รู้สึกว่าเออเขาให้คุณค่ากับอย่างอื่น แล้วก็ไอความกลมเนี่ยกินจบรู้สึกว่าเหมือนกับมันเหมาะกับเป็นมื้อตอนนี้มากเลย ตอนเที่ยงสบายๆหน่อย ไม่ได้ต้องแบบโอ้อิ่มจุกมากอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ว่าไม่อิ่มนะ แต่มันใช้คำว่ามันเบาอ่ะ เพราะว่ารสมันไม่หนักมันไม่จัดมาก
แล้วเชฟก็พยายาม entertain นะ พยายามคุย พยายามสื่อสาร ผมว่าเขาเป็นเชฟญี่ปุ่นที่พูดอังกฤษได้เยอะนะ สื่อสารเราได้เข้าใจรู้เรื่องอะไรเงี้ย พยายามอธิบายว่าถ้าเราถามไม่เข้าใจก็แบบพยายาม relate ว่ามันคืออันนี้นะที่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มาลองอยากให้มาลองรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบสายกินก็ไม่ควรจะพลาดโดยเฉพาะคนที่กินลึก
บอกสรรพคุณไปแล้วอ่ะมันต้องมาสักครั้งละกันถ้าเป็น
ลองมาลอง
คุณเป็น foodie คุณเป็นบล็อกเกอร์ที่ชอบกินอ่ะ มาลองสักครั้งไม่ผิดหวังหรอก
ใช่ใช่ใช่ Den Kushi Flori นะครับ ตามนั้นครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวกับบูม
บ๊ายบาย